สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เข้าป่าอีกเนาะ มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวซอยน้องเนาะ น้องสายดอน นี่พี่น้อง มานาน้องน้ำคิง มานาแม่น้ำคิง อันนี้ มาเกี่ยวข้าวซอยเนาะ นี่นะ เกี่ยวก็ได้หลายเติบพี่น้อง เทิงเกี่ยวเทิงตัดมาหลายคน มากับบ๊อบบี้ สาวเก น้องสุก น้อยๆ พอดีเป็นห้าคน และมื้อนี้เฮาสิเข้ากอหน่อไม้พี่น้อง หาหน่อไม้มาแกงเนาะ พุ้นบ๊อบบี้เข้าไปละ ได้หน่อหนึ่งแล้วพี่น้อง นี่เด้ หน่อใหญ่เด้พี่น้อง แถวนี้มันซุ่มเนาะ มันสิหน่อไม้หลาย อันนี้หน่อไม้ไผ่บ้านเนาะ ไม้ไผ่บ้านมันก็สิขมกว่าหน่อไม้ไผ่ธรรมดา บ๊อบบี้ก็พี่น้อง บ๊อบ ได้บ่ ได้ ไปหาผู้แถวผู้แถวกอ ผู้ ไป มันบ่มีดอก บ๊อบบี้อยากกินแกงหน่อไม้ก็เลยชวนเขาหาหน่อไม้พี่น้อง เพิ่นอยากแฮง
อยากนำกัน สบายดีเด้อ อยากนำกัน
<laughs> อยากนำกันบ่
อยากนำกัน
กอหน่อไม้แถวนี้มันทรงสีเขียวพี่น้อง มันเขียวนะ มันทรงสีหน่อหลาย มื้อนี้แค่แน่แต่ลมเย็นเนาะ
ใช่ ล
มเย็น บ่อ้าว บ่อบอ้าวปานใด อากาศดี
มึงอย่า เพราะว่าเขาบ่เห็นเนาะ โอ้ เนาะ บ่ได้หา
เป็นหยัง
หากิน
มันขนแต่เฮิงแล้ว กูคิดว่านะ อันนี้หญ้าน้อง หญ้าปลูก หญ้าน้องปลูกไว้ให้งัว หญ้าอันนี้น้ำท่วมบ่ตายเนาะ แพง ทุกสิมีอีบ๊อบเนาะ กอนี่ อู้ เน่บ๊อบแหนงมัน อันนี้ เห็นอยู่บ่
เออ
มีอีหนอดด้วยนะ มันมีทางเขาอยู่
เอาตรงไหน
อันนี้ หลอดหัวหันไปเขา เขาไปหาอยู่ไหน
หาไปเนาะ เออ
มันกอหน่อไม้หันมันอยู่ในผู้ใดส่วนไหน
เลยแค่เนาะ
เออ
หืมหืมหืม
บ๊อบบี้ด้วย
ป้าทั้งเทิงทั้งดุมบัด
เอาบอบ
แล้วทั้งดุมทั้งเทิง
ไปเดี๋ยวผมก็สิเขาไว้ใน
อืม
ไว้ค่อยเขาวะ
มันกับเขาเขามันเขาเนี่ยอ่ะ
เออสิเขา มันเข้ามาแล้วพี่น้อง มันมีแต่กอหน่อไม้ไผ่บานได้อยู่นี่ มันบ่มีหน่อไม้ไผ่ หน่อไม้ป่า
น้อยใช่บ้านมาเป็น
ตัวนี้หน่อไม้ไผ่ตัวนี้
เนี่ยไม่ทันเนี่ย
ใจ
มันนี่
เออ ป้าหน่อใหญ่มันหนึ่ง เออบ๊อบบี้
เป็นบ่
เออหน่อไม้ไผ่ป่าตัวนี้ฮะ
เออ
ป้าพี่น้อง
อ่อน
โอ้ย
เดี๋ยวพวกเขา
เออ เกือบเฮาถอดถอยออกไปข้างนอก
รับเลยเด่น
เออซับหรือแดป้าดอกมันไงมันนึงพี่น้องเอ้ย ตับมวนเฮ้ย คันเฮาบ่อยากแกงอยู่นี่เฮาก็เอาเมื่อแกงอยู่เฮือนเนาะ อยากหยังคันอยากมันสวยก็ได้ อย่าจับแก่ได้ติ
มันบ่ได้แก้นะ พอดี
พอดีจ้ะมันแก่ เออ
เอาแก้ๆเดี๋ยวนะ เอฟซีจะเห็นหา
น้องเอ้ย โอ้มานมาน มากับบ๊อบบี้บ่มีผาดเฮ้ย
บอกเลยว่ามัน
มานมาน มาเนาะบ๊อบปะว้า อู้พี่น้องเอ้ย
หาแก่
ป้า น้องใหม่ใหญ่ป้านี่เด้อพี่น้อง
เอาให้
ป้าโช เนาะ แสดงว่าหน่อไม้ร้ายได้นี่ หน่อไม้ไผ่ป่าเขาว่ามันสิเกิดร้ายกว่าหน่อไม้อันนี้ เนาะ เจ้าคนดีๆ แต่มันมีหนอนางดินมา แนงมันน่ะเกิดอยู่เถิง
เอาเทิงเนาะ
แต่ว่ามันสูง อู้มานพี่น้อง ถ้ากับเขามาเลย ยังมาน มันมีหนอนางดินตรงขวด เชื่อว่ามันมี
น้องดินเป็นเดี๋ยวเดิน
เออเป็นอยู่แล้วนี่เบื้องนี่จะบุขวดดีๆเบื้องมันเกิดหน่อมัน เสียมันหน่อยเนาะ นี่คือหน่อไม้นี่เฮ้ย พอแล้วบ๊อบ มันบ่มีดอก หาไปเรื่อยๆ เห็นตูดบ่ บ่ได้ขวดเบื้องนี้เนาะ เออ
หากบ่มีหน่อเนาะ
อ่ะ มันกำลังออกตูด ออกหน่อ คันเฮาดูขวัญคนหาโชคสิมีอีกว่ะ นี่ ไป นี่แนงนี่วับ อู้ เอาเสียม เอาเสียมก่อเอาโลด กอนี่มันกอใหญ่พี่น้อง สุกสิมีหน่อ เห็นดิ เจอหน่อแล้วเนาะ นี่ นี่ อ๋อ นี่เด้ ได้แล้ว เพราะมันเกิดตูดเด้ กอเขียว โอ้ โอ้ โอ้
ว่าตัวนี้มันเป็นนี่เนาะ
นี่ ขวดเบื้องนี้มึง
มันมีหน่อหรือว่ามันคือมีคนต่อ โอ้ my god.
<laughs> ไม่ กูถือมา ปุ้ย มีแต่หอยเขาจะขวดหน่อไม้แถวนี้ค่ะ มันออกไว มีแต่กอเขียว
ๆ กอเขียวนะ ลอง
บอบสับหน่อไม้แก่โพด
ขยันกระดานบ่จ้ะ มันสิขาดบ่
โอ้ย สับเอาจนเหงา
เออ หน่อใหญ่บ่จัก อู้
บ่ขวัญให้มันเบิดก่อน
บ่ได้เลยสิ มันก็ตื่นเต้น
ป้า พี่น้อง เป็นแปลหนึ่งเลยหน่อย
โอ้ย เล่นขาดบ่ มันหักบอกมา
นี่
โอ้ ตื่นเต้นเด้
หน่อใหญ่บ่จัก
เออ ป้า
ป้า
แต่ซะ
ป้า ป้า
อื
คนนึกว่าหน่อน้อยได้นี่
ขอยยังคือกัน
ป้า พี่น้องเอ้ย อู้ สุดยอดเลย นี่สิพอแกงเลยนี่ นี่ จังหน่อยก็สิเมือเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวมันก็ได้พอแกงแล้วเนาะ
อืม โอ้ เฮาดูขดอะ มันได้ได้นี่ เฮาดูขด ขนดูอันนี้ให้ เพราะว่ามันสุ่มดินแถวนี้ ดินมันแบบหน่อไม้เกิดดี โอ้ นี่ก็มีแต่ฮอยเขาเจ้าขนเนาะพี่น้อง โชคสิได้นี่มันก็หลายมึงแหละ
เอามา
มีแต่ฮอยเขาเอา
เอามาก่อน คืออะไร
เอาสิเลาะ
มาก่อน
นี่ ก่อนี่เห็นทรงสิมีหลาย
มันเป็นจังได
บอบเอ้ย มันเขียวเป็นเขียว แต่ก็คนๆ ก็บ่หลาย
มันไปออกอยู่ไส
นี่เด้ หม่องนี่ เห็นเด้ ตูดนี่ เห็นเด้ ตูดน้อยนี่
คุณเขียวเห็นจังนี่ คุณเขียวเห็นนี่ ใช่
นั่นเด้ ลองค้นหม่องมันมีตูด นี่แถวนี้ นี่ลองค้นเบิ่ง เขียวเขียว ค้นดีๆ แต่ว่ามันมี อ๋อ กอนี่เขียวเขียวพี่น้อง เขียวกว่าหมู่
ก็คือสิไปออกใส่เนาะ ออกกลางกอเสียน
เนาะ กอมันใหญ่
โอ้ นอนอยู่เนาะ เป็นอีก
บ่คิดว่าสิมี
ครับ หาที่นี้มันหาไอ้ดอมด้วย
ปะ บ่เมือบ่
ไปหาหน่อยเด้อ
อ๋อ
ว่า
โอ้
ผู้ใดได้ขวด
ฮอยเขาเจ้าขวดเอา ขวดเอา ไปเบิ่งค่ะ
โอ้ โอ้โห
คนไหนคนดีแล้วนะ ฮอยเขาคน เขาได้หน่อไม้หน่อตั้งบ่จักบ่ เต้นเหีย มีเห็นฮอยหน่อไม้หน่อตั้ง
โอ้โห เขาดูข้างหน้า
มันกลายว่าโป่งตะเฮิงเนี่ยเนาะ ของพ้นมันตกตะเฮิงเลย นี่เด้
เขาเอา
ห้อยเขาเอาเนาะ เขากลายว่าได้หน่อตั้งหั้นเด้ ห้อยเขาหัก หัดหักแต่หลายมื้อแล้ว มาก็ส่งสิแบบป้าเจอตั้งจุกุจุกุอยู่ เดี๋ยวบ๊อบตูดนี่บ๊อบ
เขาเอาเลย
ใหญ่เติบอยู่ ก็บ่เติบปานใด ขี้งัวพี่น้อง ส่งสิมีจุจีหลาย บ๊อบ จุจีส่งสิหลายเนาะ จะได้หน่อไม้อีกวะ โอ้ยยา โต
เอาไปบ้านดาว ไปเอาอยู่
ไป ไปมาจังอันนี้ ได้หลายเติบอยู่ เอาได้แต่ว่านอนหน่อไม้นี่
เอาได้ไหม
บ่ นี่เฮาสิเอาหน่อไม้ของพ่อแม่น้ำคิง โอ้ย พี่ก่อนนี่
นี่เนาะ
เออ นี่ดิ หน่อไม้มันโป่งพี่น้อง นี่เห็นบ่ อันนี้ หน่อไม้สังไพร หน่อไม้ไผ่บ้าน
นี่
นี่
นี่ก่อน คือมันคือ
เด้อว่าหน่อไม้เดียงน้องวะ หน่อไม้อีหยังนี่ บ่
หน่อไม้อีกแล้วแหละ มันแม่นบ่วะ
นี่
เฮ้ย มันจะว่าซ้ำเนี่ย
สองหน่อ
มันจะ
ก็เห็นแต่เท่านั้นแหละ
ก็แกงเลยเด้อ คันสิแกงเนาะ
ไป ไปหาแกงพี่น้อง
เด้เนาะ มานี่ของเจ้าหน่อไม้
โอ้โห น้ำกิ้งโห ร้านปะ ร้านปะนั่งเล่นอยู่พุ้น จ๊ะ จ๊ะ สบายดีเนี่ยลูก สบายดีป้าเนี่ยติ
มาแกงพุ่นแต่ว่า
จักเลย
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
สบายดีพ่อพี่น้อง
อ่ะถือ
ป๊า ดมานอีดีเนาะ
มาเนาะไปคราวเดียวหนึ่ง
นี่ หวยห้านี่บ่ได้
เออ
เก่งขนาดบางนี่มักได้ได้หนอนึงพวก
<laughs> มาเบิ่งแม่ซุกไหลบักลายมันหนึ่ง
จะนอนได้
เออ อันนี้หาน้อยเดียวหนึ่ง
โอเค
ข้าวเดียว
เอามาไม่เก่ามาเลยโดดตู้ขาว
อันนี้ว่ามันบ่จักป่าซื่อๆนี่มันจังไดครับ
ขันจากป่าเฮียงไหนได้
แม่น
แต่มันก็ได้
เอาไว้แกงเนาะพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศ อ่ะนะมาเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเฮ็ดกินเที่ยง บ๊ายบายป่าลูกเนี่ยดุ บ๊ายบายเนี่ย จักสิแกงอยู่บ้านจักสิแกงอยู่นี่แหละพี่น้อง ทางเบิ่ง กะสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปเด้อบ๊ายบาย
ทิ้งใส่ยังบ่ได้เด้อ
หยังบ่าวใส่หยัง หืม
หายังเคยยังหอดฐานบ่บ่เห็นดอก